ถ้าเราต้องทำงานถ่ายรูปนะครับ ไม่ว่าจะภาพนิ่งหรือวิดีโอกลางแดดเปรี้ยงๆร้อนๆเนี่ยเราต้องแบบดูจอหลังกล้องด้วยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก เพราะว่าจอหลังกล้องเนี่ยมันเล็ก แล้วมันก็ความสว่างน้อยสู้แสงแดดจ้าๆไม่ได้นะครับ เรามักจะเห็นช่างภาพอาชีพเนี่ยเวลาเขาทำงานโดยเฉพาะสายวิดีโอเนี่ยเขาจะมีมอนิเตอร์นะครับตัวหนึ่งเนี่ยช่วยในการดูภาพ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ กล้องกล้วยๆเราเนี่ยก็เพิ่มเติมอุปกรณ์ที่ใช้ในการมอนิเตอร์งานที่เป็นระบบ wireless นะครับ การมอนิเตอร์งานได้เนี่ยไม่ว่าจะก่อนถ่ายระหว่างถ่ายหลังถ่ายเนี่ยมันช่วยทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะการวางมุมภาพ การดูแสง การดูโฟกัส การดูความถูกต้องของงานนะครับ มันทำให้งานเราเนี่ยใช้เวลาน้อยลงในการทำงาน ซึ่งนั่นหมายถึงว่าต้นทุนในการทำงานเนี่ยของเราเนี่ยจะลดลงด้วย แม้ว่าเราจะต้องเพิ่มเติมอุปกรณ์ขึ้นมาก็ตามนะครับ มันก็จะใช้เวลาไม่นานในการทำให้อุปกรณ์พวกนี้คุ้มทุน เพราะว่าเราประหยัดเวลาทำงานขึ้นมา แล้วก็งานเราถูกต้องมากขึ้น อุปกรณ์เพิ่มเติมสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นระบบ wireless ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์ระบบ gimbal นะครับ ระบบส่งสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ โดยเฉพาะตัว Hollyland เนี่ย เวลาเราทำงานผ่านแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย มันจะเจอเรื่องแบบแบตหมดไวต้องชาร์จบ่อยนะครับ แล้วเกิดถ้าไปทำตกชำรุดเสียหายเนี่ย อันนี้มันแพงเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ พอเรามั่นใจกับการทำงานด้วยระบบ wireless เนี่ย เราเลยเปลี่ยนจากการใช้ Notepad มาเป็น Field Monitor ซึ่งก็คือตัวเจ้า Bestview R เจ็ด ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราใช้มาประมาณถึงตอนนี้น่าจะประมาณ ห้า เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ได้เวลาสรุปกันแล้วครับว่าจอ Bestview R เจ็ด เนี่ย ฟังก์ชันเป็นยังไง ใช้งานเป็นยังไง ภาคสนามเจ๋งขนาดไหนนะครับ มีอะไรเป็นจุดอ่อนจุดด้อยนะครับ แล้วก็คุ้มไหมที่เราจะใช้จอ Bestview R เจ็ด ในงานของเราครับ Bestview R เจ็ด Monitor นะครับ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สั่งงานโดยใช้ทัชสกรีนนะครับ มีความละเอียดในการแสดงผลเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับ ตัว Panel เนี่ยเป็น แอล อี ดี Backlit นะครับ ความสว่างทำได้ถึง หนึ่งพัน ลักซ์นะครับ หนึ่งพัน นิต ซึ่งมากพอที่จะใช้งานกลางแจ้งจ้าๆได้เลยนะครับ ให้ภาพที่มีความเปรียบต่างระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับ มุมมองภาพเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยมองภาพได้สะดวก ตัว body เป็น เอ บี เอส สามารถต่อกับหม้อแปลงขนาด เจ็ดถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ระดับ สิบสอง วัตต์ได้ รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ นะครับ สัญญาณเข้าออกนะครับ รองรับได้ถึง สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ขนาดตัวเครื่องเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลคูณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลนะฮะ หนา ยี่สิบสองจุดสอง มิล น้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ แค่ สามร้อยยี่สิบ กรัม ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เรียบง่ายนะครับ ด้านหลังมีที่ติดตั้งแบตเตอรี่ Sony รุ่น F นะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนเยอะมากเนี่ย เวลาใช้งานจอมอนิเตอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ ด้านล่างมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับอัปเกรดเฟิร์มแวร์ แล้วก็ใส่ Lookup Table นะครับที่เป็น Cube File ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ แล้วก็ out นะฮะ มีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ เอาไว้ฟังมอนิเตอร์งานได้ด้วย ฝั่งขวาเนี่ยมีช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ โดยใช้สกรูขนาด หนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานนะครับ ปุ่มปรับระดับเสียง ปุ่มปรับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปุ่มออกจากระบบการทำงานนะครับ ในการใช้งานจอ Bestview นะครับ เราก็มีการใช้งานหลายรูปแบบ อย่างเช่นการนำมาต่อกับชุดที่เป็นซี่หยุน Wireless นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็จะใช้ในการมอนิเตอร์งานนะครับ ทั้งการก่อนถ่าย ระหว่างการถ่าย แล้วก็ดูผลงานที่ออกมาตอน play ภาพนะครับ ซึ่งเราใช้ทั้งในและก็นอกสถานที่เลย เราสามารถที่จะปรับตั้งการทำงานของจอนะครับ โดยการแตะจอสองครั้ง มันก็จะขึ้นเมนูการทำงานมาให้นะครับ จอเนี่ยมันจะวิเคราะห์จากภาพที่เข้ามายังจอภาพนะครับ ปรับอะไรได้บ้าง อันแรกก็คือ exposure axis นะครับ ใช้ในการวิเคราะห์แสง วิเคราะห์สี เช่น false color นะครับ ตั้งการทำงานของ zebra histogram นะครับ ดู waveform ดู vector scope นะครับ แล้วก็ยังรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วย มี peaking เพื่อช่วยโฟกัสนะฮะ เอ่อ แล้วก็เส้นกรอบต่างๆ ที่จะช่วยในการจัดภาพนะครับ เช่น mark กลางภาพ สามารถดู safety area ดู mark ratio แสดงสัดส่วนภาพนะครับ มี grid line แสดงเส้นตาราง แล้วก็มี audio meter นะครับ วัดระดับเสียงที่เข้ามา สามารถจำลองสีนะครับ โดยผ่าน lookup table เราสามารถโหลด lookup table ใส่เข้ามาใน Bestview R เจ็ด ได้นะครับ โดยที่เวลาเราถ่ายวิดีโอที่เป็น log file ซึ่งสีมันจะจืดๆนะครับ เราสามารถจำลองสีมาว่าเราจะเกรดสีแบบไหนนะครับ โดยใส่ค่า lookup table เข้าไปผ่าน ยู เอส บี Thumb Drive นะครับ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ดูสีที่ต้องการขึ้นมาได้เลย ตัว Display Setting นะครับ ใช้ปรับตั้งการแสดงภาพทั้งอัตราส่วน การหมุน การซูมนะครับ แล้วก็ดูระดับแบตเตอรี่ System Configuration นะครับ ตั้งการทำงานของจอภาพ ภาษา เวลาเปิดปิดจอ ความสว่างของจอภาพ สีสันของภาพ ตั้งอุณหภูมิสี ตั้งความสว่างของจอ ตั้งเสียง ตั้ง hotkey แล้วก็ใช้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ในการใช้งานภาคสนามนะครับ เราใช้จอ Bestview R เจ็ด เนี่ยในหลาย ๆ ชุดนะครับ เช่นใช้กับ Gimbal ของตัวชิหยุน วี ดับเบิลยู เอส นะครับ เป็นระบบ Wireless ซึ่งใช้ในงานวิดีโอ น่าจะเป็นเวลาประมาณ ห้า เดือนกว่านะครับ เราก็ได้เวลาสรุปกันนะครับว่าตัวจอ Bestview เนี่ยมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยตรงไหนบ้าง อย่างแรกเนี่ยความสะดวกนะครับทำได้ดีมากๆ ตัวจอเนี่ยใช้งานง่ายระบบทัชสกรีนซึ่งตอบสนองได้ดีนะครับ มีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกให้ใช้งานเยอะมาก ถ้าจะมีข้อตินะครับ ก็จะมีช่องติดอุปกรณ์ ซึ่งน่าจะมีที่ด้านบนอีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อให้เราสามารถติด Hollyland ที่ด้านบนเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับทำให้เวลาติดตัวรับสัญญาณ wireless เนี่ยตัวรับจะไปอยู่ขวาด้วยนะครับ แต่ว่าช่องเสียบสัญญาณเนี่ยมันไปอยู่ซ้ายนะครับทำให้มันห่างกันไปหน่อยต้องใช้สายยาว คุณภาพสีนะครับทำได้ดีมากๆ สีใกล้เคียงกับหลังจอกล้องนะครับ แล้วก็จอภาพที่เป็น เอส อาร์ จี บี มุมมองภาพเนี่ยกว้างทำให้แบบสังเกตภาพเนี่ยไม่ต้องมายืนตรงกลางกันทุกคนนะฮะยืนกลางยืนข้างได้ ภาพใสชัดเจนเคลียร์ ความสว่างภาพนะครับทำได้ยอดเยี่ยมมาก เราสามารถใช้งานการแจ้งจ้าๆแล้วก็ยังมองเห็นภาพได้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีฮูดบังแสงมาให้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเห็นภาพได้สบายนะครับ แล้วก็ไม่มีแสงสะท้อนมารบกวนที่หน้าจอมากนัก แบตเตอรี่เนี่ยประหยัดกว่าที่ผมใช้ Atomos อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไงมันก็จะกินแบตนะครับจอภาพ โดยเฉพาะที่ความสว่างสูงๆเวลาใช้งานแบบเร่งความสว่างเยอะๆนะครับ ถ้าผมใช้งานหนักๆประเภทถ่ายทั้งวันเนี่ยใช้แบตก้อนใหญ่ เอฟ เก้าห้าศูนย์ เนี่ยสองก้อนนะครับ สามารถใช้ทำงานได้ทั้งวันนะฮะ ตัวฟังก์ชันจัดมาเต็มเลยนะฮะ อันนี้ช่วยโฟกัสช่วยปรับแสงทำให้ทำงานได้ง่ายมากนะครับ ในการถ่ายเป็น F-Log ก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเกรดสีจำลองสีในโหมดสีต่างๆนะครับ ใส่ Lookup Table เข้าไปว่าเราอยากเกรดสีแบบไหน มอนิเตอร์ตอนนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากนะครับ มันเป็นจอที่ต้องบอกว่าน่าใช้มากนะครับ คือขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักไม่มาก แล้วก็ไม่ได้กินแบตเตอรี่นัก อันนี้ขึ้นกับความสว่างเลยนะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มแล้วก็ให้สีที่แม่นยำนะครับ เอาไว้มอนิเตอร์งานแบบระหว่างการถ่าย ขณะถ่ายหลังถ่าย มันสามารถใช้งานได้คล่องตัวแล้วก็ไม่เป็นภาระด้วย ในราคาที่มันไม่แพงเลยนะครับ ใครที่สนใจจอมอนิเตอร์ Bestview R เจ็ด ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ที่ Digital เอส ที เอ็ม นะครับ ก็ไปลองเล่นของจริงเลยว่าคุณภาพเป็นยังไงถูกใจเราไหมนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะโอเคมากนะครับ ในราคาที่ไม่แพง